ครับ นี่ผมกำลังเตรียมตัวรอแสดงเดอะแก๊งนะฮะ ผมหน้าของลงคลิปครับ ผมของลงคลิป อ่า หน้ากลงอยู่นี่ครับ หน้าของลงคลิป
มึงเล่นอะไรวะ อ๋อ อย่าอาบเลย
ถ้านี่เขานั่งถือ
คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะเขาอกหักค่ะโดนแฟนทิ้งมา เขาเศร้าอะ
โอ้เศร้ามากเลยอ่ะ ร้องไห้อ่ะ
Daddy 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 แดม
อาเด เอ็มอาเดดาเดดาเดดม
Daddy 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 แดมพอให้ร้องไม่ร้องต่อไม่ได้แล้ว
มาแล้วนะครับ
เอาเอาไปเลยเอาใส่กระเป๋าโบ๊ทไปเลย
เรื่องธุรกิจเรื่องที่แต่งขึ้นมา ให้ติดแต่งเรื่อง
สร้างความบันเทิงให้กับผู้อื่นนะแค่ผมเห็นคนอื่น
เรื่องความบันเทิง
ยิ้มผมก็มีความสุขแล้ว
ผมก็ยินตุกแล้ว แต่งได้ไงวะพวกเรา
ไอเนี่ยตอนพระบาทรัน
โอ้ยสิงสาหนูจังเลย
ถ่าย
เออ
อย่าถ่ายดิเฮ้ย
สิงสาหนูจังเลยโอ้ยเก้าอี้สิงสา สุดยอด พังทิ้งเลยนะ
ดูนี่ฮะ
จะอัดอย่าลง YouTube นะ
แม่งมันยกตัวเองขึ้นได้ไงวะ
ตัวนู้นมีโขมีเกาง้อมีเซิงไม่หมด นี่ก็นางยักษ์สีบ้าบ้าอะไรไม่รู้นะฮะ
นี่คือระบบสั่นที่เราค้นขึ้นมาใหม่ฮะระบบสั่น automatic ฮะ
นี่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวตบโทรศัพท์ร่วงเลยผมไม่อยากถ่ายอย่าถ่าย
ฮึบฮึบฮึบ นี่คงแก่นะครับผมขาวๆนี่เห็นไหมฮะ เขาอยู่หลังนะครับเขาซึมเศร้าอยู่นะ นี่ คือมุ้ย มุ้ยพวกนี้เขาอาจเป็นเด็กบางหน่อยก็โอเคฮะ นี่
ถ่ายอย่าอย่าถ่ายสิ
นี่นี่คือสินค้าเขาแล้วเขาพยายามเป็นสินค้าครับ
การส่วนตัวระบบสั่น automatic อะแอนแอนไม่เล่นนะ
ส่วนนี้ก็คือใครเอ่ยคนแก่ครับ
นี่ใครครับหันมาหน่อยฮะ
ข้างหน้าข้างหน้ามาครับ
ลงลงกล้องหน่อยลงกล้องหน่อย
เย้
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายหยุดเดี๋ยวนี้ไม่ถ่ายไม่ถ่าย นิสัยไม่ดีอ่ะ ตามอ่ะ
มึงถ่ายอะไรนะ ซูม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 
ตาตา ตา
อ่ะ
ตา
มาเฮ้ย
<laughs> ดูมาส่ง
หน้าเขาหามากเลยนะ
อ่า ต่อไป
มึงถ่ายสองทีกว่าพอเฮ้อะพอเฮ้อะเดี๋ยวแบตหมดพอ
เออ นี่ถ่ายอะไร
เฮ้ยดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ไม่ถ่ายวิดีโอลง
ไหนอ่ะ
YouTube เว้ย
เฮ้ยอย่าลงนะขอร้องอะบางทีหนูอาย
เดี๋ยวลงลงเลยปอนลงเลย
นายอะไรเสียเราอยู่ในทูก็มีเลย
ไม่เอาขอร้อง
นี่อ่ะเราให้นั่นเราด้วยอ่ะ
ไม่เอาไม่ชอบถ่ายลง
อ๋อ
ไปถ่ายหน้าจานเลย
ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
กลัวอะไร
นี่ ทางนั่งจิ้มตัวปลาอยู่ริมสิงสา
ไหนไหน ไหน
ทั้งนั่งตกปลาอยู่บิม ลงตกปลาอยู่เดมเจเลงโป๊ะจึงตึงจึงโป๊ะจึงตึง
จึงจึงโป๊ะ จึงจึง
ไป
ตกใจจริงๆป่าไม้กินเหยื่อโบ๊ะ
จ๋า
โบ๊ะ
ขอยืมมือหน่อย ไม่
นี่เขาคนรู้สิครับเขาอ้ายอะไรไม่รู้เนี่ย
ปลาเราเบรก
เขาอายอะไรก็ไม่รู้ครับตอนนี้
โบบอกก่อน stop stop ก่อน
เขาบอกว่า จะถ่ายจะถ่ายครับผมก็เลยถ่ายให้
stop ก่อน stop ก่อน stop
stop
ไม่ต้องไป
โอ้ป้าโอเคโอเคโอเค
โอ้ ย
เอาใหม่ครับเอาใหม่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 
มันต้องนี้
ไม่กะเฮ้ยอย่าซูมมากดิเฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับ
หน้าแม่งดำหมดแล้ว
ขอสักสิบครั้งครับ
โทรแม่
หนึ่ง
อ๋อ
สอง สาม สี่
ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบ ครบแล้ว
เอ้ ครบแล้วดีมากครับ ทางนั่งติดตา ขออีกสักสิบรอบครับอีกสักสิบรอบครับอีกสักสิบ <laughs> ผมเริ่มบ้า
มีคนนึงผมจะพาไปดูนะเออ ลุกนั่งขาเดียวได้คนนี้นะครับมิไรครับมิไรมิไรลุกนั่งขาเดียวให้ดูหนึ่งทีครับลุกนั่งขาเดียวให้ดู อย่าลุกนั่งขาเดียวให้ดูนะออกกล้องออกกล้อง
ไม่เอาไม่ถ่าย
ทางนั่ง
ถ่ายเขาจะไม่คุยแล้วนะเขาเบื่อเขาไม่ชอบ
นั่งเราถ่ายคนอื่นไม่ได้
อ๋ออย่าถ่ายสิไปถ่ายในห้องน้ำเออพวกคุณถ่ายตรงนี้ได้ไงเนี่ย
อะไรกาย
อะไรหรอ
ทางนั่งโอ้เตียวลูก
แดดส่งตรงหน้าเลย
สมหน้าถ่ายอัดอยู่นั่นแหละ
ทางหัว
ถอยไปหมดฮื้อ
แต่เราเอาเอาเอามาตัก
ผมร้องเพลงเก่งที่สุดในห้องฮะ
อ่าเอาละครับ
ไม่ร้องครับไม่ร้องร้องอายครับ
คือเขาว่าเพลงครับเขาชอบร้องเพลงบ้าๆบอๆแต่แน่นอนครับผม
บ้าบอแป้งสิ
นี่ครับโรงเรียนนวศึกษาครับ
เรามีผู้หญิงอยู่หนึ่งคนนะฮะอยู่ใน
ตอนนี้มันมีความฮามากวันนี้ก่อน
อะไรครับเอาไปดูหน่อยฮะ
พาไปดูนะครับ
โอ้